Got me falling right back. Got me falling right back. Get in the door, silent war. Who's the first to speak? Speaking like a real.
วันนี้เราจะให้พี่เจี๊ยบนะครับ มารีวิวรถ
ครับ
น่าจะเป็นนินจา400นะพี่
นินจา400เพราะว่าตอนนี้มันไม่เหลืออะไรให้เรารีวิวแล้ว สวัสดีครับ ก็ มารีวิวสั้นๆสำหรับคนที่กำลังมองหารถใช้งานนะครับในคลาสไม่เกิน 400cc กับตัวนี้ของเรานะครับตัว Ninja 400 นะครับตัวนี้จะเป็นตัว SE ที่ตัวจะเป็นสีพิเศษของปี 2020 นะครับเป็นสีเขียวฟ้าน้ำทะเล ของแต่ง ในเบื้องต้นมีพื้นฐานมาให้ในค่อนข้างครบแล้วนะครับจะเป็นในส่วนของตัวชิวแต่ง นะครับแต่ชิวนี้จะเป็นตัวที่สูงกว่าของเดิมนิดนึงแล้วเป็นชิวสี smoke นะครับเป็นสีโทนสีดำหน่อย นะครับตัวหัวปลั๊กนะครับที่สำหรับเสียบพวกตัว หัวแปลงสำหรับเสียบชาร์จไฟพวกอุปกรณ์โทรศัพท์ GPS ต่างๆนะครับ ก็มีฝาปิดกันน้ำมาให้นะครับแบบนี้ นะครับ ตัวต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของพวกสติ๊กเกอร์กันรอยนะครับมีแปะมาที่ถังเรียบร้อย นะครับ ตัวท้ายนะครับจริงๆจะมีตัวในส่วนของตัวฝาครอบท้ายหรือว่าตูดมดมาให้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ใส่เข้ามานะครับผม ตัวหนึ่งสำคัญเลยนะครับ นี่ตัว frame slider นะครับ นี่ นะครับผม นะครับกับตัวนี้สำหรับคนที่เน้นใช้งานในเมืองแล้วก็คนที่เน้นเดินทางไกลบ่อยๆเนี่ย ความเร็วที่ทำได้ก็ประมาณสัก120 140ยืนพื้นเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับกับเครื่องยนต์ 400cc นะครับประมาณนี้ ขี่ใช้งานในเมืองคล่องตัวเพราะขนาดน้ำหนักรถมันไม่เกิน200กิโลแล้วก็ค่อนข้างเบาคล่องตัวมาก นะครับส่วนตัวเลือก top speed นะครับ หรือการใช้งานระยะยาวต่างๆเนี่ยเดี๋ยวแนะนำให้อีกทีหนึ่งเพราะว่าแต่ละตัวมันมีข้อดีข้อด้อยข้อจำกัดไม่เหมือนกัน นะครับสนใจเดี๋ยว inbox เข้ามานะครับผ่านนะครับเบอร์โทรผมนะครับแถบด้านล่าง นะครับ LINE Automatic เลยผ่านตัวเบอร์มือถือของผมนะครับเดี๋ยวใส่ตัวซับไตเติลให้อีกทีหนึ่ง นะครับ
แล้วเรื่องราคา
ราคาตัวนี้นะครับ
ยังไงบ้าง
216,200 บาท แพ็กเกจแคมเปญนะครับก็จะมีพวก step up ให้นะครับสำหรับลูกค้าที่มีสำเนารถตั้งแต่110 cc ขึ้นมานะครับมีเป็นส่วนลดให้เพิ่มอีก 5,000 บาทจากส่วนลดปกตินะครับจะอยู่ที่ 13,000 บาท ฟรีประกันชั้น 1 ให้ปีแรกนะครับแล้วก็มีฟรีค่าจดทะเบียนพรบให้ด้วยรับประกันคุณภาพรถ 2 ปีนะครับไม่จำกัดระยะทาง นะครับสนใจ inbox เข้ามานะครับผ่านทางเบอร์นะครับ แถบด้านล่างนี้กับตัวไลน์โฆษณาเป็นตัวไลน์ automatic ของผมเองนะครับ ยินดีตอบทุกคำถามนะครับยกเว้นยืมตังค์ครับไม่มีให้ยืมช่วงนี้ดูแลกระเป๋าตัวเองกันด้วยขอบคุณครับ
3 2 1
โมเบียสสาขาสุขสวัสดิ์นะครับ ยินดีบริการครับทั้งเรื่องตอบคำถาม service รถนะครับ เรื่องรถใหม่การใช้งานต่างๆของ Kawasaki ทุกรุ่นนะครับปรึกษาการใช้งานกันได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ฝากแฟนเพจไว้ด้วยนะครับตบเสย นะครับ หรือโมเบียสมอเตอร์ไบค์ของเรานะครับ ติดตามข้อมูลข่าวสาร Promotion อัปเดตต่างๆได้ไม่มีปัญหาอะไร ช่วงนี้ New Normal นะครับ แล้วก็ใกล้จะปีใหม่แล้วก็นะครับจะได้ สบายใจกันทั้งตัวเราเองและครอบครัวนะครับผมส่วนปัญหาเรื่องรถ inbox มาคุยกันได้ครับ เดี๋ยวฝากชื่อกับเบอร์โทรไว้นะครับ แล้วก็ตัวไลน์นะครับ ส่งไปให้เดี๋ยวให้พี่ออสช่วยทำคลิปให้อีกทีหนึ่งนะครับ ใครสนใจอะไรต่างๆก็ inbox เข้ามาทักถามกันต่อได้เลยว่า เราจะได้รักษาตัวเว้นระยะห่างตัว social distancing ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่มีปัญหานะครับ มีอะไรต่างๆเพิ่มเติมนะครับ แนะนำกันมานะครับ เดี๋ยวก็ inbox เข้าไปคุยกัน ขอบคุณครับทะแดน